สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านสวัสดีแมวบองโปนกรุบเนียบัตร เด้อไปกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องลูกค้าเยอะมาก เฒ่าแก่เพิ่นสั่งคือเก่าพี่น้อง จัมโป มาแซ่บๆนำกันกับหนุ่มสุรินทร์ เอ่อก็มีหลายเจ้านะครับสั่งมาบ่คือกันอันนี้เจ้านี่เพิ่นใส่เส้นเลยนะพี่น้อง ราคาก็บ่เกินกันหลายนะครับ นี่ก็ผัก แก้ม บูดองพี่น้องกับซอสนะครับ กับหอม เป็นซอยนะพี่น้องนะ นะครับแซ่บๆหนุ่มสุรินทร์ฝ่าลงไปคือเก่าเลยพี่น้อง ขออนุญาตแกะตะเกียบก่อน ซอสก็จะให้ คือกันพี่น้องมีหลายร้านนะครับติดกัน
เอาเข้ากันแล้วก็
อืมในบ้านเพิ่นก็มาใกล้ๆนี่แหละเพิ่นสร้างกัน แนวแห้ง หนุ่มสุรินทร์แต่แนวฮ้อน ลูกค้าเยอะมากพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับผม นี่ครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง ขออนุญาตนี่ครับเส้นมันจะยาวมากเขาจะอาศัยขายเส้นนะพี่น้องเฮ็ดเส้นแบบสดๆแล้วก็ลวก อันนี้ก็คือต้มยำบ้านเฮานะ นะครับแซ่บๆนำกันช่วงเที่ยง มาเริ่มแม่บองโปน พบก๋วยเตี๋ยวเกาหลีหนุ่มสุรินทร์ อืม แซ่บหลายพี่น้อง ซ้ำมัน เส้นเขาแซ่บเหนียวแล้วก็มันเป็นในต้มยำคือบ้านเฮา เส้นยาวมากเหนียวมาก เยอะมากครับพี่น้องเจ้าเนี่ย เส้น มันฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนมาก
เรามีประมาณแปดพันวอน
แซ่บพี่น้องแซ่บ คือกินต้มยำใส่เส้นบะหมี่ อืม มันอยากเช็ดปากไปเนาะ กินซอสแบบดำๆผักแก้ม ซุมื้อเพิ่นหยุดเฒ่าแก่มื้อนี้เพิ่น มาหามาอยากมาเฝ้า ลูกค้าหลาย มาทั้งลูกทั้งเต้าทั้งหลานพี่น้องเลย เพิ่นเลยสั่งมาให้กิน อืม ใส่ทั้งเปลือกเลยพี่น้องหอยทั้งผู ใส่ทั้งเปลือก มีหลายหลากแต่ว่าแซ่บ มีนี่แหละกินแบบไก่เคียงต้มยำบ้านเฮา ปลาหมึกเขาใส่เป็นปลาหมึกแห้งพี่น้อง เบิ่ง คือปลาหมึกแห้งๆอืม ปลาหมึกติดตาแล้วมาต้ม บางหม่องก็ใส่สด บ่คือกัน ซึ่งเก็บเหงื่อพี่น้อง ทั้งเหงื่อทั้งผมงอกไปเลยพี่น้อง เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยผมงอกแล้วนุ่มสุรินทร์ ถ่ายใกล้ๆเห็นเลยเห็นเลย นะครับเสียบเหมือนกัน หลานไส้กับแกใหญ่มากบ่มาไก่เลยจะหน่อยเขามาเล่นน้ำดีคัก <laughs> ใหญ่หรือบ่มาไก่เลยย่านพวก อ่าเผ็ดเนาะ โอ้ ฮ้อนฮ้อน สดฮ้อน จังครับ หน่อยครับพี่น้องเลย อืม อ่า ฮ้อนฮ้อนแซ่บๆ แซ่บๆเหมือนกันครับครับผมพี่น้อง ข้าวเที่ยงนี่แหละจัมโป้งนี่แหละ ผักเขาเห็นมีแครอทมีอัน หอมใหญ่แค่นั้นพี่น้อง มีหมกแตง บางเจ้าก็มีเห็ด อ่ะห่อนแห้ง เหงื่อออกครับ สุดยอดเลย เหงื่อ ออกแห้งนี่บูพี่น้อง ดอง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เบิ่งเหงื่อพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งหวัดเปิดพัดลมอยู่นะครับ เดี๋ยวฝ้าลงไปอีก ครับผมกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์ Channel นำนะครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องแซ่บหลายสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ